สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมวิสารจาก LongTimeDo GruTimeDai นะครับ วันนี้ จะพาเพื่อนๆไปลองของนะครับผมครับเดี๋ยวลองตามไปดูนะครับว่าไปลองตรงไหน
เอาแล้วขวดใหญ่
ครับผม เมื่อกี้บอกว่าจะพามาลองของนะครับจะพามาลองของอร่อยนะครับ จะเป็นร้านข้าวต้มชื่อร้านว่า ข้าวต้ม บ้านสวนนะครับไม่ใช่ข้าวต้มในสวนคลิปที่แล้วทำเป็นข้าวต้มในสวนนะครับชื่อบ้านสวนนะครับผมเดี๋ยวเราไปสอบถามเจ้าของร้านเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านใช่ไหมครับผม
ค่ะ
เอ่อตรงนี้เป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือเป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นข้าวต้มค่ะ
เป็นข้าวต้มนะครับอ๋อ
ขายข้าวต้ม ข้าวต้มกระดูกหมู
ข้าวต้มนะเป็นข้าวต้มกระดูกหมูชื่อร้านว่า
ชื่อร้านว่าข้าวต้มบ้านสวนค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ทำไมถึงชื่อข้าวต้มบ้านสวนล่ะครับ
เพราะว่าบ้านนี่ข้างในนี่ปลูกเป็นสวนค่ะ
ปลูกเป็นสวนหรือบ้านอยู่ในสวน
อ๋อ อ๋อ
ก็ก็ปลูกปลูกต้นไม้เป็นสวนไงคะบ้านก็อยู่ในสวนด้วย
อ่ะอ่ะคุยดีๆอ่ะไม่อ่ะเอา ไม่ต้องเอามือจับเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสียงเขา
อ่าทีนี้ว่าที่ร้านเราเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ที่ร้านเนี่ยเนี่ย
อะไรที่จะแนะนำคือข้าวต้มเราก็อยากจะเอางี้ดีกว่าผมสั่งข้าวต้มชามหนึ่ง
ได้ค่ะ
ครับผม ก็เดี๋ยวปรุงเลยครับจะได้เอ่อ ดูว่าเป็นยังไงบ้างครับสั่งเอาข้าวต้ม เมนูแรกเลยอะราคาที่แบบ ราคาถูกตลาด
เป็นชามใช่ไหมคะ
ครับผมเป็นชามครับ
ชามนะ
สิบชั่วโมง
อันนี้ผู้จัดการใช่ไหมครับคนนี้
ค่ะ ผู้จัดการส่วนตัว
ครับผม
เดี๋ยวใจเย็นนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับผม รอได้ครับผม คืนนี้ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอา น้ำซุปนี้ไปต้มใช่ไหมครับผม
ค่ะ
อ๋อก็ไม่
ให้ร้อนแต่ว่าของเราต้มสุกมาแล้วค่ะ
ต้มสุกมาแล้วครับผมเพียงแต่ว่าทำให้ร้อน
ค่ะ ใช้ข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยก็จะเป็นข้าวหอมนะคะ
อ๋อข้าวสวยจะเป็นข้าวหอมนะครับผม
ข้าวหอม เราก็จะใส่ข้าวพอประมาณนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำซุปแล้วเดี๋ยวจะอืดนะคะ
อันนี้เราก็เอาน้ำซุปเนี่ยที่
ค่ะ
ใส่ลงไปนะครับ
อุ่นให้ร้อนนะคะทีนี้เราก็
ครับผม
ใส่ ไป ทีนี้เราก็ใส่ผักนะคะ
แล้วนี้เราต้องปรุงอะไรบ้างนะครับ
ปรุงเหรอคะ
ครับผม แล้วแต่ชอบนะ
ใช่ค่ะ หรือว่า เราจะใส่ เขาเรียกขึ้นฉ่ายอะไรนะขึ้นฉ่ายใช่ไหมคะ
อ๋อครับ ครับ
บางคนชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นกระเทียมเจียวนะคะ
เจียวครับผม
อ่ะ อันนี้เป็นพริกไทยนะคะ อืม โอเคนะคะ
ครับผมเอา
เครื่องปรุงเราก็จะมีค่ะ
เลยครับ
ชอบเปรี้ยวชอบเค็มอะไรก็เราก็จะมีเครื่องปรุงให้นะคะ
ครับผม ครับผม
เครื่องปรุงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ครับ
ก็จะมีน้ำส้ม
ครับผม
นี้นะคะ
ชามนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้สี่สิบบาท
สี่สิบบาทนะครับ
ค่ะ
โอ้โหนี่ทานน่าทานมากเลยครับ
นี้นะคะ
เอ่อร้านเปิดขายกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
หกโมงถึงสามทุ่มหรือสี่ทุ่มนะคะ
ครับ
หกโมงเย็นนะคะ
เออร้านตั้งอยู่ตรง
เพิ่งมีห้าสิบแยกยี่สิบสองค่ะ
พึ่ง ครับ ก็ถนนสุวิทแยกเก้าสิบสามใช่ไหมชื่อว่าซอยพึ่งมี
ค่ะ
แยกห้าสิบแล้วก็มาแยกยี่สิบสองอีกที
ซอยห้าสิบแยกยี่สิบสอง
ใช่ครับ ครับผม
สุขุมวิทเก้าสาม
ครับผม
ค่ะ
อ่าแล้วเอ่อเมนูอื่นที่นอกเหนือจากนี้ครับ อย่างเช่นเมื่อวานคลิปที่แล้วเราทำเป็นแบบเกาเหลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมเกาเหลานี่ราคาเท่าไหร่อะครับ ของที่ร้าน
เกาเหลา ถ้าเป็นชามอย่างนี้ก็ ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทแล้วก็มีข้าวสวย
ข้าวสวยก็ข้าวสวยก็ ห้าบาท
ถ้วยละ ห้าบาท
ค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
ก็ เพื่อนๆแวะผ่านมาทางนี้นะครับ
อืม
ก็มาแวะทานกันได้ครับ มีโต๊ะนั่งครับ ก็ของร้านอร่อยทะลุโลกฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะ
<laughs>
อ่าเราก็อยู่ใกล้ๆกันนะฮะ ผมจะให้กล้องให้ดูอันนู้นร้านอร่อยทะลุโลกนะครับ แล้วก็จะมีนั่งกันเหมือนนั่งกันในสวนเลยนะครับ บรรยากาศดีฮะ ก็ยุงก็เยอะฮะแมลงก็เยอะ
แต่ว่ามียากันยุงค่ะ
<laughs> ก็พูด อ๋อมียากันยุงใช่ครับยากันยุงอะยุง ยุงเดี๋ยวนี้เขาก็ใส่แมสกันนะ เขาใส่แมสกันนะ ครับผม ก็เพื่อนๆผ่านมาแถวนี้ก็แวะกันมาได้นะครับ มาอุดหนุนกันนะครับ ผมก็ฝากไว้ ครับผม เอ่อเรื่องราวดีๆเหล่านี้นะครับ เราก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ ขอบขอบคุณมากนะครับ เจ้าของร้านครับผู้จัดการครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้นะครับที่ผมเอ่อบอกว่าจะพามาลองของอร่อยนะครับ ไม่ใช่เรื่องหลอนเรื่องหลอนนี้ไว้คลิปต่อไปนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิป ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ แต่ถ้าดูแล้วมีประโยชน์ก็แชร์ไปเพื่อนๆเพื่อนของเพื่อนก็ได้นะครับ ครับผมเพื่อจะได้มีกำลังใจในทำคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ จากผมวิสาร LongTimeDo GruTimeDai ไปก่อนนะครับ
อะไรล่ะ